สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว นี่เนาะนี่
เอาออกใช่ไหมขนุนนะ เก็บออกแต่มันใช่ไหมขนุนนะ มาแม่มา
อันกินอันโตอันนั้นนะ โตอันนี้ไข่นะ
ลูกหมากไข่นะ
เออ ลูกหมากไข่นะ อันตับอ่อนแอนะ ให้กินแต่หมากเตยอย่างเดียว ให้กินประจำ มันก็เซาเลย บ่เป็นหยังหรอก หมากเตยป่า
สวัสดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ แต่เช้า
เห็นบ่
นั่นก็หมดขอพวกอันนี้ก็นะ 60 ขอพวก
เห็นอยู่
ไปแล้ว ได้อย่างนั้นหรอ
เออ มันได้ทั้งหม้อ ทั้งเยอะหม้อ เต็มกันบ่โลกใหญ่
เออ หลบขอพวก
มากินข้าวนะ เอาออกเสื่อใช่ไหมขนุนนะ นะ มาดูมันเก็บไปใส่ซี้นหมูซี้นหมาไปไหมขนุน
ยัง
ก่อน
นั่นใช้อัน ใช้สากอันของกู
เอาออกเลยก่อน เก็บเอาเลย
เอามัน
มันสิจงมันบ่
ก็ต่อใจแล้วลูก
ชมพี่ไอ้กี่นี่นะ อีตาอึดตาหิวนะพี่เอ้ย โอ้ คันใหญ่กว่านี้นี่ ย่านมื้อละ 10 เทื่อก็บ่ค่ำอยู่ กูสิเฮ็ดมึงคักๆ เบิ่ง กูสิเอามึงปิ่นแผงแหล่งแผงแหล่งกู หาปนนะปีกันนะ มาดีพี่น้อง ลูก มาเลยมายาย
แล้วยังสาก็สา
เอาสากอยู่บ่โทรศัพท์นี่ ที่กูว่าบ่
เอาสัญญาเป็นแบนโหลด สบายดีพี่น้อง
นอนกิน ทีผู้ใหญ่ดิ
ถ้าเบิ่งกล้องนะครับ เรายับน้ำลูกแล้วแหละ
เห็นแล้ว
โอ้โหเป็นหัดปีกว่ะ
อีมึงอย่าถอดไปทั่วทีปแม่อีตายตาอยู่ ของกูก็บ่เห็นซ้ำ จักดึงไปไสหาโอ้ย
ตีนนะกิ
กินบ่ค่ะ
ป้อนน้ำหมูด้วยค่ะ กินบ่
บ่กิน
ก็รู้พันเลย
จนเปิดท้อง เขาท้อง
เราลูกไผ่เราก็กองยา
น้ำปวดท้องตามเรื่องยา
เบิดบ่ตอนไงนะ
บ่ เปลี่ยนปลาแห้งเข้าบ่อิ่ม เขาอยากปลาแห้ง ถ้าเขาไปพามเลย ต้องพออยากเลยนะ ซื้อมาอีกพอ
เยตูตา เอามันก่อนนะ เบิ่ง
เออ เล่นมากมันมาตีหลังหนู
เมื่อขนาดน้ำเมื่อมัน
ตีผลตีผลนี่
เมื่อขนาดมัน
จะเบิ่งมาจะจับหมู
มึงรู้นางพาติบเขานางให้ลูก กราบสบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ แซ่บๆมาเด้อลูกสาวเอ้ยกินข้าวนำแม่เด้อ
มา
เออนั่งหั่นแหละลูกเออนั่งหั่นแหละกินมึงได้สิถึง อายนั่งนับข้าว จะมาหามานั่งข้าง
มันพูดเลยอ่ะ
ไม่ช่วยยับมาหนึ่ง
นั่ง
เออมาห้ามไปนั่ง เออ ให้แม่ช่วยนั่งเลย
มึงดูนะ
แม่จะนั่งที่อีนั่งเนาะ
คนสวยนะ
เบิ่งสติ๊กต่างตาเฮิงไม่ได้แหละแต่เมื่อคืน มีสีทาลิป
ติ๊บข่าวบ่ดีกับติ๊บข่าวฮัก อืมอืมอืม อืมอืม
นั่นแหละแม่ขนุน
เชื่อจริงอ่ะ แม่ขนม
มันจะขาคอ
แม่จีนูน
คำมันไข่กระแจะเดี๋ยวตัวอะไรก้นคาง
แมงกินูนแมงกินูนหลังหัก คุณเป็นอะไรอ่ะ
อิ่มแล้ว
อิ่มละ กินหมดอิ่มปลาแห้ง
อบอบอบไปไปหลินป่ะ หลินอยู่ป่ะ
มัน
บ่นอนผม บ่ต้องเอิ้นมันดอกห่างเพื่อทำเดินไปกดมึงเอง
บ่เอิญมันสิไปกินใส่ กินใส่
อืม
พาน้องอยู่พี่ลูก
โม โมโม มาเด้อ งัวสิไปเลยเด้อ เจ้าไหนงัวเขาคอกไร อืม คนกะลุกยากแท้นอ โอ้ จักคาเขียวคาข้าง บ่เด็ โอ้ย จะเบิ่งมือเปื้อนๆมันยุงตาเฮา อืมแม่
นี่จักเปื้อนบ่
เติมเติมเติม
ว่าป้อนแม่งลาย
โอ้อ่ะอ่ะอ่ะ
อยากตีมันกินเขาบอกมันหัวน่ะ
โบโบ โบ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  โอ้โอ้ งัวสิออกทางไหนเด้อ
คงดื้อโพดเนาะ
อืม พอแนวอื่นพระจักเบิดอยากได้หยัง บ่ได้พาหายกิ่งเนี่ย บ่ให้เว้าให้นั่ง
บ่หายพันให้แม่บ่หายพันให้บัตรเด้
อืม อืม
มือนั่นน่ะ
แล้วอยากได้จูงแขนหมูไปใส่ว่า
อืม
ตอนมาช่วยบ่อยู่อะนะเนาะมันอยากไปมันหาย หายจน ตอนน่ะก็มันตื่นเลยก็เห็นอีโพไปเลยก็หายน้ำอีโพ
ว้า
เออบ่สิว่ามันใหญ่ไปใช่เด้คือบ่หายลูกจิกไปไหน เนาะ
เพิ่นอยากได้ขนมคืน ขนมมันหวานอย่างนี้นั่น
ขนมลูกอมนะ
อืม บางอีแบบมาเมียนเจ้านาตินี่ต่างมันไปเห็น
ขนม
เลยเอาไปเชื่องเชื่องใช้กับบ่ได้ให้
เอาไปเชื่องไปแดง
จนเอามาใหายเบิ่งมันสิตีมันกิ่งกลมลบเบิ่งว่า
เบิดเลยแม่ เบิดแต่เมื่อ
มันคือหมัก
ยากินยา
ยา เออเออตกตกเออเออ ยา ปานุปานุ เบิ้ง
มันใช้ยาเผามันกินมันนี่เบิดบ่
เบิดแล้ว
เบิ้งอ่ะโอ้ยอันเด
น่ะเพราะว่าเช้าแล้ว
เน่นอนสะเลแง่ง
สิไปกวดคืนมื้อนี้บ่ได้ไปพี่น้อง ยายเขียว
โอ้โห
อื่นจั่งไป
โอ้โห
ไปเปลี่ยนมื้อเป็นมื้ออื่น
เฮ้ย ไปมา
ไปแล้วมันก็ปิดนะฮะ
แม่หมู
เนาะ
แม่หมูมา
ไปมันมือ
กำนอก ไปซื้อแม่หมูมากำนอก
ทำเบิ่งลูกกล้อง
กำนอกหมู 11 นาทีแล้ว
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดี
สบายดี
กินข้าวเด้อน้อย